แล้ววันนี้อ้อยก็กลับมากับสินเชื่อที่เพื่อนๆให้ความสนใจเป็นจำนวนมาก ตอนนี้เขากลับมาเปิดให้สมัครได้อีกครั้งกับสินเชื่อเพื่อคุณของธนาคารออมสิน สวัสดีค่ะ แล้ววันนี้ก็อยู่กับช่องสินเชื่อเงินกู้เงินด่วน สำหรับคลิปนี้นะคะ อ้อยจะพาเพื่อนๆเนี่ยมาพูดถึงสินเชื่อเพื่อคุณ เงินติดลบเมื่อไหร่ให้นึกถึงสินเชื่อเพื่อคุณได้เลย สำหรับปีที่แล้วนะคะ มีเพื่อนๆให้ความสนใจเป็นจำนวนมาก และทางสินเชื่อเนี่ยเขาก็ปิดรับสมัครไป แต่ล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มีนาปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ เขากลับมาเปิดรับสมัครอีกครั้งแล้ว สำหรับใครที่ยังไม่เคยสมัครเลยหรือรอการสมัครอยู่นะคะ มาฟังรายละเอียดในคลิปนี้เลยค่ะ สินเชื่อเพื่อคุณ ดอกถูกผ่อนสบาย กู้ได้สูงสุดต่อคน สามหมื่น บาท เป็นดอกเบี้ยแบบลดต้นลดดอกร้อยละ หนึ่งจุดสองห้า ต่อเดือน แถมผ่อนได้นานสูงสุด สอง ปี หรือ ยี่สิบสี่ งวด และที่สำคัญไม่ต้องมีหลักประกัน สามารถติดต่อสอบถามนะคะ เจ้าหน้าที่ออมสินได้ทุกสาขา หรือสมัครผ่านทางหน้าเว็บไซต์ก็ได้ง่ายๆเลยเพื่อนๆที่ฟังคลิปนี้สามารถสมัครได้แล้วตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และเดี๋ยวอ้อยจะทิ้งลิงก์สมัครของสินเชื่อตัวนี้ไว้ให้นะคะ สมัครผ่านทางหน้าเว็บไซต์ จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ของธนาคารออมสินได้โดยตรง และสามารถตรวจสอบผลการลงทะเบียนของเราได้อย่างรวดเร็ว ถ้าเราได้เนี่ยเราก็จะมีสิทธิ์ไปกรอกข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ แต่ถ้าเราไม่ได้ทางธนาคารเนี่ยก็จะขึ้นแจ้งว่าทำไมเราไม่ได้เพราะอะไร เป็นเหตุผลสีแดงอยู่ด้านบนเรามาดูจุดเด่นของสินเชื่อเพื่อคุณตัวนี้กันดีกว่า หนึ่ง ดอกเบี้ยแบบลดต้นลดดอก สอง ให้วงเงินสูง สามหมื่น บาทต่อราย สาม ระยะเวลากู้นาน สอง ปี และ สี่ ไม่ต้องมีหลักประกัน สำหรับผู้ที่มีสิทธิ์กู้นะคะ แบ่งออกเป็น สอง อาชีพ หนึ่ง อาชีพอิสระ สอง ผู้มีรายได้ประจำ อาชีพอิสระนะคะ ก็จะเป็นลูกค้าเดิม หรือลูกค้าใหม่ แล้วแต่ธนาคารเนี่ยจะคัดเลือก เกณฑ์ตรงนี้เป็นไปตามที่ธนาคารกำหนด เพื่อนๆเนี่ยจะต้องลองกรอกข้อมูลลงไปก่อน จะได้รู้ว่าเรามีสิทธิ์ที่จะได้กู้หรือเปล่าสำหรับผู้มีรายได้ประจำต้องมีเงินเดือนตั้งแต่ แปดพัน บาทขึ้นไป และเป็นลูกค้าเดิมที่ธนาคารคัดเลือก หรือจะเป็นลูกค้าใหม่แต่อายุจะต้องไม่เกิน ห้าสิบเจ็ด ปี สิบ เดือน ณ วันที่ลงทะเบียน เอกสารที่ใช้นะคะ ใช้ สอง อย่าง หนึ่ง บัตรประจำตัวประชาชน แต่ สอง กรณีเป็นผู้มีรายได้ประจำเนี่ยจะต้องแนบสลิปเงินเดือน เดือนล่าสุด หรือจะเป็น statement เดือนล่าสุด กรณีผู้เป็นอาชีพอิสระนะคะ ใช้ภาพถ่ายการประกอบอาชีพของผู้กู้ ปรากฏตำแหน่งนั้นๆให้กับธนาคาร และถ้าสำหรับใครกู้แค่ แปดพัน ผ่อนเดือนละ สามร้อยเก้าสิบ บาท แต่ถ้าได้รับวงเงินอนุมัติสูงสุด สามหมื่น ผ่อนเดือนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้นหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากไม่น้อยต่อเพื่อนๆนะคะ สำหรับใครที่สงสัยก็คอมเมนต์ไว้ได้เลย เดี๋ยวอ้อยจะมาทำคลิปตอบอีกทีหนึ่งนะคะ และสำหรับคลิปนี้อ้อยต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่ง สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ